อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
การพนันบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดห่างมือดีได้การพนันบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดร่ำรวยมือจะเก็บหายไว้ว่ามือจะหมดเงินหมดแข้งหมดบ้านหมดช่องหมดงัวหมดควายหมดผัวหมดเมียหมดลูกหมดเต้าหมดเกือบหมดเสือกหมดผ้าอืมบอกมาจะคือเราอืมเดี๋ยวพ่อจะตอบให้นะ
ครับ
การพนันไม่ได้ทำให้คนรวยก็จริง แต่ ถ้ารู้จักยับยั้งชั่งใจอืมรู้จัก ได้แล้วรู้จักแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทาง แล้วก็งวดถึงมาเนี่ยอ่ะกูสิเรียนแค่นี้อืมแค่นี้กูก็ทำบุญแค่นี้กูเป็นเงินเก็บเงินเรื่อง
ครับปู่
ไม่เดือดร้อน ถ้าถือก็คือใช้เขามาถ้าว่าถือก็เออเอาเงินไปกูยังเหลือซึ่งเฮ็ดบุญซึ่งจงว่าใช้กินนี่ อย่ารูปมาก ลาภมันสิหายทุกคนต้องมือสติก่อนจะมือสตัง บางเทื่อบางที่บ่ได้โทษแต่การพนันได้โทษแต่การเรียนเรียนเรียนเบื่อ บางคน อืมส่งผัวไปนอกเรื่อง
ครับ
ส่งลูกเต้าไปนอกแม่นบ่
ครับ
จำให้จำหน้าจำเฮือน ห้าทั้งเชือกับไปเสียหน้าห้าเชือกับมาเสียเมื่ออืมมึงเนี่ยเสียเราได้เรื่อง
ครับ
ห้าทั้งเชือไปคือเขาตัวเขาตัวเมื่อเราได้หน้าบัด
ครับ
ว่าเขาจะเล่นการพนันกับเมื่อเมื่อ
ครับปู่
แค่เช่นดื้อกระโดดกระเดือเผาทานขายกระโดดกระเดือน่าจะของขาขาเขายังมาเยืดเอาบางเรื่อง
<chuckles>
เรื่องเงินบ่เรื่อง
เงียบอยู่ครับ
เพิ่นจะเงินบ่จะมาคู่ว่าถูกหลายเด้อถูกบ่มือเสียผ้า ถูกบ่มือรังคา พ่อได้ชนพ่อได้อยู่ คุณเรื่องมาคู่รำ ลูกมาขอพร กับถูกเพื่อนได้ดอกไม้ มาขอไหว้ให้เบิ่งเงค่ะเห็นบ่เมื่อคู่ก็ได้ทุกถูกเพื่อนได้ดอกไม้เรื่อง
ครับปู่
นั่นมาขอซื้อสาเสือได้ใบทุกหลายน่ะอืม บางคนยืมคือว่าให้ฟังเว่าจ้อๆนี่แหละ ขายของมันบ่ยืม
ครับ
บ่มือกันไปยืมได้วันเขามายืม
ครับ
แล้วก็มาขอให้พ่อช่วยเหลือช่วยเดี๋ยวผู้ขับเป็นนี่ได้วันว่าใช่ยืมว่าก็คือละ
<chuckles>
เออเป็นงานขายของคือบ่ห่างบ่มือพ่อก็เลยถาม ผู้ขายยืมได้วันเขามา ไปคือพักไปคือบักมือมาชูบขาย ไปคือหัว มาหมกขายอืมคือแรงฝนตกมันขายบ่ได้คือพอดูขึ้น เออเจ้านี่ก็ได้ให้ในถือว่าตายว่ากันยืมอืมเมื่อจะขายของอยู่เมืองเขามายังบ่มีปัญญาใจยืมมันเปิดจังสั่นเด้
ครับ
อืมทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละเกิดเป็นมนุษย์ต้องอดทนแล้วทุกคนเป็นหนี้นอนหยังทุกอย่างบ่แม่นว่าจะการเล่นการพนันอย่างเดียว เมื่อจะขายของก็หมดอืมเพียงแต่ว่าเฮาสิใส่จังไดอืมเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาก็ต้องเบิ่งอืมเบิ่งว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นแบบไหนเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขแบบไหนต้องใช้สติและปัญญาแต่ว่าห้ามคดโกงคนห้ามไปเอารัดเอาเปรียบคนเข้าใจนะแต่ขั้นลูกร้านเฮ็ดแบบนั้นอืมชอบโกงคนกับบ่จะเลื่อนอีกแล้วอืมต่อไปบาปกับมือกึ่งคือซักคิดมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้หลอกคนอื่นหลอกได้หลอกตัวเองหลอกไม่ได้เฮารู้รู้แก่ใจมันบ่
ครับปู่
เออผู้อื่นบ่ฮู้ก็จริงแต่ว่าเฮารู้เด้อืมเฮารู้ในใจเฮาเด้ว่างวดถึงมามันสิออกตัวใดจังซี่อืมเฮารู้แล้วเด้เฮารู้ว่ามันต้องออกตัวนี้เฮาได้ทุ่มมาเอิ่ม
ครับปู่
ทุ่มแล้วมันเสียบ่ออกมาขนาดเฮารู้คักๆเหมือนอยู่อืมขนาดพูดจ่าบอกคักๆนี่ละเอิ่มงวดนี้ฟันทองผู้เด้อเก้าหกเก้าเจ็ดผู้เด้อเอิ่มเบ้าน่ะอืมหาออกมาเฮ็ดแอดเรียกคือบอกสองศูนย์
ครับ <laughs>
ฉันด่านเรียกเอ้ยวะอืมกูค่ะกูไปเรียกยังไงจังได้จะไปปืนเรียกกูวับบัดนึงอืมให้เฮาเขาคือคือล่อเอาค่ายเฮามาเอื้อม
<laughs> ครับปู่
บัดพอดีเฮาออกมาปึ๊ดกึ๊บอืมคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้านะครับเพราะมันเป็นกฎระเบียบป้าว่าจะคืออะไรเอื้อม
ครับปู่ <chuckles>
กฎของมนุษย์เนาะอืมนั่นล่ะบัดนี้เขาเรียกกันว่าหลอกเนาะ
ครับ
พอว่ามือจะเพ่งหลอกบัดนี้เลยมือหอดเลยหลอกพอ
เลขล็อก
โอ้เดี๋ยวนี้จะอีนั่งเห็นว่าพ่อพ่อไปฟังเพลงหลอกว่าสั่นอืมโอ้เพลงก็หลอกอืมหันเพลงหลอกผัดได้เต้นใส่หันเรียกหลอกนี่ตีมันได้ใหายใส่ยืมอืมมันก็จะอุกด้วยเนาะยืมเนาะ
ครับ <chuckles>
มันว่าเป็นของเล่นเดี๋ยวพวกคนหมดเป็นล้านหมดลืม
ครับ <chuckles>
โดยเฉพาะเมื่อคู่ <laughs> เมื่อเดียวว่าเป็นหยังคือให้ขึ้นด้วยดอกไอ้ยี่สิบล้านบ่เอากระทุกน้ำหนาด้วยดอกอืมเออบอกไหมอืมเดี๋ยวกูจักได้อืมกูจะกระตามมาใช้มาคู่ว่าอืมเราจะเฝ้าบอกนะโถ <coughs> อารมณ์ดีพูดอะขั้นหายเยอะบ่ได้เยอะพูดอะหายเยอะเป็นคือเป็นไพ่หรอหรืออืมมาคนเบาม้วนม้วนหูฉันเด้อเอออยากได้เมื่อก็อยากได้ได้เมื่อผู้หูอยากได้ครูผู้งามเลยล่ะยืมอืมบ่อยากได้เมื่อหนาบูดอืม
ครับปู่ <chuckles>
บ่อยากได้เมื่อขี้งอนอืมได้เมื่อยิ้มหวานขี้มือขี้มือจังสินะ เหมือนบ่เริ่ม
ครับปู่
ขั้นมือเด็กก็ให้เป็นเด็กเด็กดีก็คือนะเริ่ม
ครับ <chuckles>
อืมต้องตามใจป๋าก็คือนะเด็กดีน่ะเพราะมันขัดใจป๋าเด้ออืมแค่มือแค่มือก็คือนะเริ่มไปร้านก็
<laughs>
เออผ่อนคลายก็คือจะอีเถาอยู่บ้านก็เออไปปวดหูปวดตาจังหน่อยเด้อเห็นว่ากระไดมันบ่
ครับ
ถึงว่าเห็นแต่เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแล้วก็จมเก่งอีกต่างหากเริ่มจมเก่งแล้วบ่แล้วเหี่ยวอีกต่างหากหรือว่าอืมจมดูหลายข้างมันง่ายเนาะเนาะอืมเออก็ให้เขาผ่อนคลายเด้ออืมแต่จมหลายผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียก็ได้อืมไปใช้ก็ได้แต่ของแข้งของขาได้เถอะ
ครับ
<laughs> เหมือนบ่เหือน
เจ้าค่ะปู่
ลูกตัวเองเนาะอืมผู้ใดก็ได้อืมเออก็คือให้ลูกเจ้าของผู้ใดเป็นผู้งามผู้นึงอืมอย่าติดต่อยหอยตามร้ายเออจะเป็นก้อนทองคำทอแข้งร้ายอืมไปใช้กับน้องไปใช้กับอืมแก้วน้ำคำน้องก็คือบ่เป็นชาย
เจ้าค่ะ
<laughs> มันบ่ยืมค่อยเฮ็ดบ่ยืมถ้าเดี๋ยวยืมบ่มีเมียอืมยืมมือจะกึกอืม
แปลให้แหน่
คือ
ยิ้ม
คือกระต่ายเขียวเรื่อยอืมมองคนบ่ได้เพื่อนหลายคือหือแล้วมันหยังไปใช้กับไปน้ำบ่ปล่อยเขาจังมองมันบ่หวงบ่หวงบ่หวงบ่เข้าขางได้ยืมเขาขางผู้ชายต้องกันเด้อแม่นบ่เหี่ยอืม
เจ้าค่ะปู่
เออแค่เอาได้จักหน่อยแหละเนาะแค่บักแอ๋ก็เป็นคือกันแค่บักแค่บักเอ๋อืม
ครับ
เออเพื่อบ่ได้เรื่องเนี่ยอืมติดตามบ่เรื่องนึงก็ได้โอ้ยจักมันหยังนั่งปัทมาใครอยู่บ่อยู่นำอืมบ่ควรจักหน่อยเพื่อได้ไปขายของเด้ออืมตัวเองก็ไปยืนเฮียเขาใจเขาบ่รู้จักว่าเจ้าเป็นเมียเด้ออืมนางปัทมาอืมยืนเฮียเขียนบักเอ๋โอ้พ่อเขียนบักเอ๋สวัสดีค่ะทำไมพ่อพูดเพราะจังเขาเขาย่องได้อืมผู้นี้ก็เสนอหน้าเขามาเด้อบัดนี้เขาบ่รู้จักว่าเป็นเมียน่ะแหมโอ้ไปใช้ก็บ่ปล่อยผัวจักเทื่อเออนี่ล่ะเข่งอืมปล่อยเขาจักมือเด้อเห็นว่ากระไดเป็นผู้งามผู้ยิ่งเฮือนก็คือกันละอืมขั้นช่างเคยบ่ค่าเฮ็ดหัวน่ะเอิ่ม
ครับปู่ ครับ
มันจิกหัวเขาเพิ่นก็ใส่อยู่บ้านอืมเขาก็เบื่อฉันตัวเออสิไปใช้ก็ไปลูกพุ่นน่ะเขาเบื่ออะไรน่ะน้อยอืมคันขายหน้าลูกหลานคือสิขายโดนอยู่ดอกยืมขายหมดมือหมดเว้นก็คือสิบ่หมดดอกอืมแต่ว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องว่า
ครับ
โอ้ยนี่ล่ะกูทุ่มคักๆกูว่าเสียอีพอมาเหยียบเฮียนให้ว่าซั่นโอ้ยนี่ติค่าตัวพวกเราแพงคักแพงเนี่ยอีตัวกูหมดว่าซั่นว่า
<laughs>
กูทุ่มคักทุ่มแน่ เอองวดนี้ก็มาทุ่มมั้ยอืมเอามั้ยอืม งวดนั้นบ่ได้งวดนี้อาจจะได้เนาะ
ครับปู่
อยากได้หมอรองหมอนั่งพอดีแล้วแม่ครู่ว่างงานเนาะ
เจ้าค่ะ
จะปล่อยให้ว่างอืมบ่ต้องปล่อยให้สมองว่างงวดคือมาน่ะลืม
ครับ
เออคันผู้ใดอยากเฮ็ด อยากสั่งนำแม่ครู่เออมือวันที่ห้าบ่ลืมว่าวันที่ห้าบ่
ครับวันที่ห้าครับ
ที่ห้าครับผม
สิเอารถอีหยังก็รถเคน
รถเครนครับ
รถเครนเทปูนครับผม
เอารถเครนมาเทปูนสูงยี่สิบหกอืมความสูงก็ยี่สิบหกมันบ่
ครับ
ครับ
ถ้าใช้รถน้อยๆมันก็ยื้อบ่ถึงคือว่าเอามือแม่นาครถยื้อ
<laughs>
<laughs>
เนาะนึกว่าแม่นาคมากได้บ่ลืม
เพิ่นสิแล่นหนีเบิดปู่
แม่นบ่เหือน
<laughs>
เจ้าค่ะปู่
แต่จับบักเงาก็ยังได้เลยอยู่ข้างล่าง มือแม่นาคเลยถึงเงาก็รถนกรถ อีหยังก็เขาเอื้อน
รถเครนเจ้าค่ะ
รถเคลื่อนน่ะอืม เขาก็ถือเงินขึ้นมาแม่นาคก็ถือโพขึ้นมาเนาะเอาปูนวู <laughs> ยืมยี่สิบหกลืม
ครับ
ยี่สิบหกความสูงน่ะอืม
ครับ
แต่ที่นี่ งบประมาณบัดนี้รู้สูงไหม เออสร้างพระธาตุเจดีย์มันบ่ได้สร้างง่ายเด้อ
ครับปู่
มันต้องใช้ปูนใช้ทรายมันบ่
ครับ
ครับ
ใช้งบประมาณความสูงความยาวความยาวได้เลยยี่สิบหกเนาะ
ครับ
ความความยาวความสูงได้ยี่สิบหก ความกว้างได้บัดนี้เรื่องความกว้างอืมเอาความกว้างนี่พอคือกำหนดให้เด้อ ความยาวอยู่ที่ชาวหก แต่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ จักมือ เอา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 เป็นวงกลม ประมาณจักมือเอาเว่าดื้อๆเก้าสิบมือถูกต้อง เก้าสิบเอื้อม
ครับปู่
ได้เก้าสิบมือเด้อ เอามันสูงสุดเลยนะอืมเอาผู้ใดอยากรวมเพื่อรวมสร้างเนาะ ผู้ใดอยากเพื่ออยากสร้าง ประมาณพ่อกาบ่ผิดว่ามันเก้าสิบแล้วล่ะ อืม แต่ว่าความสูงมันยี่สิบหกอันนี้ เขากำหนดเองเด้อยี่สิบหกแต่ว่าพ่อกำหนดครึ่งๆว่ามันเก้าสิบนั่นน่ะ เด้อเด้อ
ครับปู่
อืมเขียนไว้เด้อให้เขาลืม เออบอกบุญอันนี้เขาเอิ้นว่าบอกบุญอืม ผู้ใดอยากเฮ็ดปูนช่วยไปหิวปูนช่วยรถแมคโครช่วยรถนกนั่นก็ไปเฮ็ดอืมความสูงยี่สิบหก เออ ความกว้างเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดได้บ่บ่ได้เก้าสิบคักๆนี่ล่ะเอ้าเก้าสิบกับเก้าสิบเท่านั้นล่ะเฮียน
งบประมาณจ้างรถเครนเด้อปู่
เจ้าค่ะ
งบประมาณนี่อืมออกกันซั่นตัวคันอยากได้ คันบ่ออกก็มันสิได้บ่ลืม
ครับปู่
เพราะว่างบประมาณทางวัดก็บ่พอเด้อพอเบิ่งดูน่ะ
ครับ
อ้าคือสิใช้หลายคืองบประมาณมาลืม ออกคนละเท่าใดฮู้จักบ่ลืม มันสูงเนาะ มันสูงมันต้องออกคนละเจ็ดร้อยหกสิบพุ่นน่ะยืม
เจ็ดร้อยหกสิบบ่ปู่
ห้วยห้วยเจ็ดร้อยหกสิบพุ่นนี่คือออกได้บ่ล่ะ
ได้ครับ
คิดว่าออกได้บ่ยืม
ออกได้ครับ
เคยบอกแล้วออกได้บ่
ได้ครับผม
ไง
เจ้าค่ะปู่
มาออกก่อน
<laughs>
โอ้ยอยู่เลยอย่ายืมเลยอืมยืมไม่คู่ได้บ่กระเป๋าใกล้ๆยืมร้อยละเจ็ดสิบเก้า
<laughs>
งานออกก้อนงู
เจ้าค่ะ
ขั้นอยากได้นะ
ยายคำยืมแหน่
นั่นว่าแล้วมันต้องยืมมันบ่พกมันยืมมันโอนได้โอนได้เดี๋ยวโอนได้โอนได้
โอนได้โอน
โอนได้อืมยืมยืม
ครับ
เขาคือจะให้โอน
อ๋อ
โอนเขาเครื่องได้ไหมยืม
สแก ครับปู่สแกนเลยปู่
สแกน
สแกนบ่
ครับ
สแกนสแกนเร็วสแกนเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบน่ะ
เจ้า เจ้าค่ะปู่เดี๋ยวลูกสิโอนเข้าบัญชีแม่ครูเจ้าค่ะ
อืมก็คือละง่ายๆมายืม
ครับ
อืมสแกนเด้อเด้อผู้ใดสแกนเป็นเด้อยืม
เจ้าค่ะ
ครับ
อืม
เจ็ดร้อยหกสิบ
อืมคนละเจ็ดร้อยหกสิบอืม
<laughs>
ขั้นใดเด้อจังให้เด้อ
ครับ
โอนจ้ะโอน
ขั้นบ่ได้บ่ให้ได้
โอนเดี๋ยวนี้ล่ะเจ้าค่ะ
เออโอนเร็วจ่ายเร็วเงินของ <laughs> ว่องไวมายืมอืมโอ้เก่งมากเก่งมากเพื่อนน่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบ
เออบอกยังไงก็ทำอย่างนั้นเนาะเพื่อนน่ะ
เจ้าค่ะปู่
เพื่อนเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยอืม
เจ้าค่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบมายืมนะแต่เบอร์ของยืมป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้ง
ครับ
เห็นแล้วเจ้าค่ะปู่ลูกโอนเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
ป้องแป้ง อืม ไหนไหน โอ้เรียบร้อยแล้วนี่ยืมยืมยืม
เจ้า
ครับ
โอ้นางสาววิจิตตาสาธุโชคคนละยืม
ครับ
โอ้ยืมนั่งกับคุณแม่คู่มาใส่ก็อืม
เจ้าค่ะปู่
เจ็ดหกศูนย์มันก็ยืม
ครับ
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ตัวอย่างเด้อนี่ตัวอย่างนี่อืมสแกนก็ได้ใบหน้าผู้ใดผู้หายมันบ่รับ
<laughs>
อืมนี่เฮ็ดจังซี่ละเจ็ดร้อยหกสิบถูกต้องอยู่อืมแม่นหรือจะพอแม่ข้างบนเด้อเอาขึ้นข้างบนอืมอ่าได้ได้อืมจังซี่ละยืมง่ายๆคันว่าคือขอขอขึ้นบ่แพงอืม
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ครับปู่
อืม คันว่าคือจับแล้วโอ๊ะไปไงอืมคนรอใจดำมายืมเนาะ
<laughs>
อันนี้คือแม่ครูเนาะเออจะไปหารถนกว่าซั่นอืมเขาเออพ่อเออจะรถแมคโครละพ่อเอิญว่าปืนเขาเอิญรถเคนอืม
รถเคนครับปู่
รถเคนใหญ่เนาะ
ครับ
ให้แม่ครูไปหารถเคนใหญ่อืมให้ไปนกกูวนขึ้นยอดอืมรุดซ้ำยอดระเริ่มผู้ผู้ไปไปผู้ใดอืม
ครับ ครับ
แต่ว่ามันต้องออกกันลูกหลานพ่อหลายคนอยู่ดอกเนาะ
ครับปู่
หลายคนออกคนละเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบอืมเนาะ
ครับ
อืมความสูงกะ ความสูงกะยี่สิบหกเมตรอืมแต่ว่าความกว้างเก้าศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ครับ ครับ
ออกกันคนละเจ็ดร้อยหกสิบแค่นี้จบข่าวโอเคไหม
โอเคครับปู่
เจ้าค่ะปู่
มือยังสงสัยอีกบ่
บ่ครับ
บ่ครับ
คันสงสัยเมื่อไรก็นั่นอยู่อืม
<laughs>
<laughs>
อืมเอาแค่หนึ่งเนาะลืมเนาะพ่อ
ครับปู่
ครับ
หอมปากหอมคอโอเค
ปู่เจ้าขายังอยู่เจ้าค่ะ
เออ งั้นงั้นหรือเออนางสาวเยาวรัตน์ผอบแก้วชายคงช่างมหาเจดีย์กับองค์ปู่อ่าหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาออกช่วยเขานางเยาวรัตน์ผอบแก้วเด้อเจ็ดร้อยหกสิบอันนี้แสงอรุณการหากิจผมกับนางจันจันเพ็ญจีเนาะรวมขังมหาเจดีย์อามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ออกช่วยกันนะลูกนะคนละเก้าสิบก็ได้ขั้นผู้ใดบ่มืออืมนอสวิไรวันกองสุขคารวะปู่ตาสองร้อยบาทเนาะอาหารมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยเอาอีนั่งวิไรวันกองกอยท่านจะได้อืมแต่ออกคอยเขาได้เก้าสิบบาทนะออกเก้าสิบก็ได้ขั้นว่ามือเด้ออืมนะเก้าสิบคุณอืม
อันนี้ของอยู่เจ้าค่ะ
อันนี้ของนางนาคน้อยหรือนางสันทนาชาลิโชร่วมบุญเจ็ดร้อยหกสิบอืมเอาให้เจริญเจริญธรรมะค่ะขึ้นเฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวยด้วยอันนี้สงด้วยการกินการทานอืมเอาออกมาแล้วออกมาแล้วเจ็ดร้อยหกสิบอืมออกมาแล้วฮะอันนี้โอ้ทาได้ทาได้เฮีย
อืม
คุณวราเจ้าค่ะปู่
ง เออคุณมาลาบอกจะปามาอีกแล้วอืมบ่มาบ่ได้เจ็ดร้อยหกสิบอีกแล้วยืมอืมคุณวราวงจำปาออกออกช่วยอีพ่อว่าท่านเจ็ดร้อยหกสิบถูกต้องไหมถูกต้องกะออกมือนี่ละกะให้ออกมือละอืมกะเป้าประกาศมือนี่ละอืมบ่มันเหลือไรดิเข้าใจงั้นอันนี้บอกว่ามันต้องออกกันคนละเจ็ดร้อยหกสิบมันจะจะได้มันจะจะสำเร็จพ่อว่าจะคือเนาะอืมรอได้อืม
ครับ
อีกอีกแถวหนึ่งปู่
เริ่มเริ่มมึงจ่อแล้วเริ่ม
ลูกเขียน
อืม
<laughs>
เขามือสแกนใบหน้าเบิ้ง
ยิ้มเบิ่งก่อนปู่
เรียกแต่งโม่ปึ้งแป่งปึ้งแป่งปึ้งแป่งว่าใช่ว่าอืม
อืม
ยังไม่มีเวลาเลยพ่อมันกำลังยากอยู่แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเอฟคือน่ะเขาไม่ได้เตรียมตังไว้น่ะพ่อเขาโอนไม่เป็นก็มือเขาอยากให้ลูกร้านเขากลับจากโรงงานก่อนเขาค่อยโอนว่าท่านอืมเขาว่าจะคือเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็ไม่ได้เคี่ยวขอดอะไรหรอกอืมไม่ได้เคี่ยวไม่ได้ขอดนะลุงนะอืมคำว่าไม่ได้เคี่ยวขอดไม่ได้เร่งรัดนะอืมเออไม่ได้พึ่งขนาดนั้นอันนี้พ่อเว้าเฉยๆนะลุงนะอืมขนาดพ่อเว้านะลุงนะอืมพ่อเว้าสดๆเลยอืมพ่อเว้าใช่เว้ามันถือยังไม่พูดว่าเอาคำว่าเว้าก็คือพูดนั่นแหละอืมพ่อพูดเฉ
ครับ ครับ
ยอืมอืมคงจะไม่กินแหนงเคืองใจใครทั้งสิ้นเนาะ
เจ้าค่ะปู่
อืม อารมณ์ดีไหมอืม
ครับ
นั่งรอได้
ยิ้มบ่มีบ่
อืม
ปู่ว่าเบิ่งจอ
นั่งรอได้ อืมนั่งขายอื้อนั่งนางนอนกูมันก็มาเขียนมาอืมอืมพ่อใจเย็นพ่อระอืมอืมไม่เป็นไรนี่หลักการใช้คุ้มขังบุญแล้วดูเด้อเป็นบุญไงอืมบอกบุญไงบอกบุญคืออืมกำลังข้างทั้งอืมทั้งเชิงคุณละอืมเขาเอินฐานเขาเอินนอดมองนั่นละ
เจ้าค่ะ
อืมมีโอกาสกับพักกันเชื่อกันตัวอืมเออนางจราพรหรือกีราพร
จีราพรเจ้าค่ะปู่
ใช้อะไรใส่อะไรอีเมื่อเอาได้อืม
<laughs> ลืมสระอี
จราว่าแต่ว่ามันจะราจวน
สลาพร
โอ้ใส่อะไรอีเรื่องใครก็ได้ได้อ่านจราเนาะเอาได้อืม
ลืมสระอี ไม่เด้
จิราพรหาดินชาชาติอืมออกร่วมบุญกับอือพอหกร้อยเจ็ดสิบว่าใช่ว่ามันเจ็ดร้อยหกสิบ
เจ็ดเจ้าค่ะปู่
จะเขียนกับเขียน
เขียนเลขกลับกัน
พวกบังดูเยี่ยม
ครับ
นี่แหละคือคนเปล่ามาเอื้อม
เปล่า
จากเจ็ดร้อยหกสิบเป็นหกร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าใช้เงินถือบ่บู๊หรืออ่านก็เด้อ
ถืออยู่เจ้าค่ะปู่
อ่านมันก็เยี่ยมสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกิดร้อยหกสิบอืมอ่ะ
<laughs>
ถือว่าได้กำไรจนอืมอืมอ่ามือโชคมือรามือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมแต่ว่าเงินใครถือเขียนเลขคือคือคือเรื่อง
ที่ออกตกกลับ
ครับปู่
ว่าเป็นไงอืม
ปู่ลูกช่วยด้วยครับ
โอเคเครียดบักเอ๋นางปัทมาวาไรตี้โอนเข้าบัญชีนะครับอืมไม่เป็นไรอืมอ่าให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมันเด้อเขียนบักเอ๋เด้อ
ครับ
เอาลงไปนี่ให้ได้เงินพันเงินหมื่นตื่นขึ้นมาย้ำมือเข้าให้ได้เงินเขียนได้เงินล้านแต่ว่าสำหรับหมื่นนี่ลงไปให้ได้เงินหมื่นได้ได้งอนยังพอได้งอนอืมอีพอให้ค่าน้ำมันค่าน้ำมันเท่าไรพอหมื่นสิบหกบาทเด้อนะ
สาธุ สาธุ สาธุครับปู่
ค่าน้ำมันสิบหกเด้อลืมเด้ออืมนะอืมคงจะหมดแล้วเนาะ
ครับ
เจ้าค่ะปู่
อ้าวไม่เป็นไรไรอ๋อไม่เป็นไรว่าฉันเยี่ยม
ค่ะ ปู่อ่อนอนง
อืม อ่อนอารมณ์เคมือหรืออืมอืมฟังบ่พอเบาด้วยอืมเอาเรียบร้อยแล้วเนาะอืมเดี๋ยวจะอีนั่งอ่อนอารมณ์เคมืออืมเอออ้าว
ค่ะปู่ปู่อ่อนอนงเจ้าค่ะ ตื่นมามีเลย
ได้ยินไหมที่พ่อพูดน่ะ
ค่ะ
อืมเขากำลังจะร่วมเออเฮ็ดฐาน